พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
แม่จะแม่พ่อจะพ่อ ไม่ได้ดูแลลูกเลยสถาบันครอบครัวเอาดีไม่ได้ลูกเสียหายหมด ลูกเสียหายหมด ขอฝากไว้นะพวกคุณหนูทุกคนที่จะกินยาตายนะ โปรดฟังเราบ้าง พ่อก็ไม่มีพ่อก็ทิ้งไปอีแม่ก็ทิ้งไป ไม่ต้องกลัวช่วยตัวเองต่อไป ช่วยตัวเองต่อไป พระพุทธเจ้าสอน เราไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็ต้องบอกให้ไปหาพระสงฆ์ เราไปหาพระสงฆ์พระสงฆ์ก็บอกให้หาพระธรรม เราไปหาพระธรรมพระธรรมก็บอกไปหาพึ่งตัวเอง พระธรรมจะบอกให้พึ่งตัวเองถ้าทำคำสอนพระเจ้าเป็นการช่วยตัวเองและพึ่งตัวเองสอนตัวเองได้
สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราหอยหลอด โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง